สวัสดีครับ ผมบอยหลอยจังนะครับ วันนี้จะมาให้ชม Among Us Bad Timing ภาค 2 ของคุณหวานนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับ เลชาร์ปนี่คือใครคนรหัส โอ้ยวาดเห็นแล้ว report สีน้ำเงิน อ้าวเฮ้ย เอ้า สีส้มถูกโหวตแทน สีส้ม AFK ไปเลยนะครับทีนี้ ต้องไง อีกก็สีน้ำเงินอีกแล้วสีน้ำเงิน
Come on, dude.
คราวนี้ใครจะโดนโหวต โอ้โอ้โอ้ double kill double kill แม่งเลย
Going.
กูไม่รู้จะไปไหนว่าเอ้า kill สักคนเถอะ kill สักคนเถอะ <laughs> จบจบจบแก้ไฟ ลุก ออปติมัส ฉันจะฆ่าแกแล้ว ตายแล้วตายแล้ว โอ้
I don't think so.
สีเขียวกับสีน้ำตาล ฆ่ายังไง <laughs> ไม่รอด มันก็ต้องแงอยู่แล้ว มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วใครกำลังจะลงท่อ เฮ้ยศพสีขาว เมื่อกี้หวาดหรือเปล่าสีดำสวาดเบลล่า เห็นค่ากล้องเลย
How fast I really am. How fast as fuck, boy.
หนีหนีสิครับ หนีสิครับหนีสิ เอา ทันนะครับ ตัวเดียว ใครจะโดน อ๋อโดนใครก็ไม่รู้ <laughs> มึงไล่ผิดคนแล้ว อุ้ย
Interesting.
Interesting มีใครอยู่ในห้องหรือเปล่าอ๋อ Oh no Oh no no no
Never mind.
รู้แล้วสีส้ม หืมใครนะใครนะโอ้ โอ้โหสีดำสีดำ สีดำ แบะ
I knew it!
แบะ ฮะฮะเมื่อกี้สีอะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยสองคนเลย double kill
Easy!
Easy ฮะ ฮะฮะนี่ ทำไมมันใส่หน้ากากธานอสได้วะ มอดเหรอ
Wow.
ว้าว แบะ แม่บางทีก็ไวไปนะผมมองไม่เห็นเลย เมื่อกี้น้ำตาเอ้ยสีดำกับสีเหลือง ไม่รอดแน่ๆว่ะ โอ้ยมีคนกดกิ่งช่วยไว้ <laughs> รอดได้รอดได้แบบพอดีพอดี เอ้ย หัวตำรวจ อ๋อนี่มันยังแพทใหม่ยังไม่มีหัว ยังไม่มีอุปกรณ์อ่ะเอามีแล้วนั่นไง
Look at this dude. <laughs>
ฆ่าสีขาวมันซะชั่วแล้วก็มีคนมาหรือเปล่า ฮะทำไม่รู้ไม่ชี้ทำไม่รู้ไม่ชี้ ทำมันกดปุ่ม
Are you pondering what I'm pondering?
มียืนอยู่สองคนนะระวัง เออ double kill double kill double kill รอด เอ้ยขึ้นมา skip กันหมดเลย
Pretty fucking smart.
เฮ้ย ไม่มันน่าจะไล่ได้สักคนนะ
Perfect.
Perfect อ้าว perfect อะไรละอ้าวเออ <laughs>
It's not what it looks like.
โอ้ สีเหลือง อืม สีส้มไอ้สีม่วงเมื่อกี้อยู่ข้างใต้
Gentlemen.
สีเหลืองเห็นแล้ว นาอ่านว่าอะไรนาโค อ่านยากมากชื่อ
Wait a minute.
อ๋อ
Okay.
อ๋อ แม่งฆ่ากันเร็วจัง บางทีก็ชนละมุนนะครับเนี่ย เห็นชื่อแล้ว แล้วก็ รู้แล้วว่าใคร เห็นแล้วเห็นชื่อแต่เดี๋ยวดูสีก่อนสีอะไร นั่นน่ะสีแดงถูกตัว เตะได้ถูกตัวแล้วครับ หน้ากากธานอสอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ทำไมมันมอดหรือเปล่าวะผมไม่เคยเห็นชุดสีแบบนี้มาก่อนเลยในเกม โอ้คัมมอน เสียเงิน ฮะ แวะไปดูที่ห้องนั้นใครออกมาใครออกมาคนนั้นแหละ ไม่เห็นหัว อยู่ไหน จะเสี่ยงชีวิตเหรอ ก็ไม่รู้ว่าถูกตัวหรือเปล่านะ แม่สองคนฆ่าลำบาก ยังจะเอาเหรอ จะเอาหรือไง จะเอาเหรอ ปิดห้องคาเฟ่ แล้วจะมาดักฆ่าที่ตรงนี้เหรอ แล้วจะทำยังไงต่อไป ฮะ
Why are you running?
คนเดียวจะอ๋อ โทรนี่เองแบบว่าฆ่าแค่คนเดียวก็จบแล้ว report ศพสิใครฆ่าวะ ใครเอามีอีกศพหนึ่งเฮ้ย ศพเต็มเลย ลงท่อโชว์ครับ <laughs> ฆ่ามันไม่ได้ถ้าฆ่ามันก็ report ต้องหาวิธีทำอย่างไร ชัวอ๋อปิดประตูแล้วก็ชัวสินะ อ๋อไม่ เอ๊ะ ชิด อ๋อจบไปแล้วนะครับ เวอร์ชันนี้ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวยังมีตอนต่อนะครับ เพื่อนๆถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับกระดิ่งให้ผมได้นะครับขอบคุณมากครับผม